เอาแล้วผมได้ฝาก
อ้า
อะไรอุ้ยนี่ของดีอุ้ย
ดูซะว่าคนดิ้นรนดิ ดิ้นรนอ่าอาทิตย์นอซะ เห็นอะไรไหมทุกคนเห็นอะไรบ้างอะไรอยู่ข้างๆอ่ะซ้ายด้านขวาด้านขวา อะไรแวบๆนะ
อะ
ขาวๆอะไรเงี้ยเอฟเฟกต์อะไรนะ
เออ creeper ระเบิดอะ
ใครโดน creeper
อยู่หาเหรอ
เล่นหลังครับเนี่ย เออ คนนี่กากจริงเลยไงว่า creeper ระเบิด
ผมก็เดินไปมองหน้ามันอะ เจ้าบอก
โอ้ยนอนดีกว่า
ได้
เออวันนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดี โอ้ยโทษทีพอดีพอดีมีอะไรบังหน้าผมอะผมมองไม่เห็น เอ้ยยังไม่เห็นอะไรเลย <laughs> อะไรวะ เฮ้ยสเลบันดังหน้าผมอะ ผมมองไม่เห็นนะทำอะไรอะ
อะไรวะบังนะ
<laughs>
นอนได้เลย
อิวอิวเอาไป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 อิวอิวอย่ากวนนี่
โอเค
พอดีผมกำลังทำมะม่วงกวนอยู่
เดี๋ยวก่อนนอนขอ ก่อนนอน
ผมก็มีอะไรบังผมเนี่ย ไม่หนีไม่เห็นไม่เห็นไม่รู้เรื่องเลยเลย เอออย่าเล่นอะไรมันอย่างนี้ดี นอนดีกว่า ฆ่าทิ้งเลยไหม
ปวดขี้ปวดขี้
ฮะฆ่าทิ้งมันไหม
เดี๋ยวปวดขี้
คนอย่างนี้ฆ่าทิ้งเลยไหม
อ้าปวดขี้
เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆนะ เรามาทำอะไรที่ป่าปวดหัวกันที่บ้านดีกว่า เออคนนี้
ปวดขี้ปวดขี้
ในยุคนี้ยังมีโรงพยาบาลไหมยุคนี้ยังมีโรงพยาบาลไหมใครก็ได้ช่วยแนะนำโรงพยาบาลให้เขาหน่อยควรอยู่โรงพยาบาลไหนดีวะเนี่ย เออหูชุดเกราะก็มีเหมือนกันนะแต่ว่า เราใช้ชุดเกราะนี่ไปก่อนนะฮะ งบประหยัดน้อยน้อย เอ้ยคนนอกหยุดหยุดดิทำเสียงอะไรก็ไม่รู้
อะไรขี้
ไม่เกรงใจคนข้างบ้านเลยคนในบ้านนะเฮ้ยเกรงใจมั่งคนที่ขุมทำงานเนี่ย
ขี้
เออนั่นแหละดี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  เออ อืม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 อย่างนี้นี่อย่างนี้นี่เองนี่เอง
โอ้
อย่างนี้นี่เอง
โอ้โห โอ้ โห
เออผมพาเด็กน้องมาที่ไหนวะเนี่ยไม่น่าเชื่อ
โอ้โหคุณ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  เหมือนมันเลย ขึ้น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 
ระบบวงจรแบบซับซ้อนนะ
ขึ้น ขึ้น
ใครเข้าบ้านผมมีปัญหามั่งอ่ะ นี่สุดนะเขาเรียกว่า ระบบอัตโนมัติ
พี่น่าเสีย
พื้อพื้อพี่ ซัดหน้ามันไหมขนาดนี้เนี่ย
นี่เด็
เออมันก็ไปพูดเนี่ยเออตายไปซะ
เฮ้ยมีอะไรจะบอก มีอะไรจะบอก โอ้ย
<laughs> ระบบใหม่ครับอยู่ข้างล่างตีนก่อนดิ
ดู ขี้ผมโคตรใหญ่เลย
เอ่อยินดีด้วยคุณเป็นคนที่ขี้ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ มาบอกผมทำไมผมไม่ใช่คนจดสถิติโลกนะ
เพราะว่าขี้คนก้อนเท่ามดอะ
ก็อย่างน้อยผมก็ไม่อยากให้คุณอ่ะอืม คุณให้ผมชวนผมพูดเรื่องอะไรนะครับเนี่ย
ขี้ ขี้
อืม
คุณ
เขาชวนผมเรื่องอะไรเนี่ย
คุณทุเรศเหรอคุยในขี้โอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี
โอ้ยคนคนนั่นแหละใครก็สรรหาพูดอย่างนี้เขาน่าน่าต่อยจริง
ว้า ช่วยด้วยช่วยด้วย คุณผมติด
ๆทำไมซะว่ามัน
ว้า
มันมันอย่างนี้อ่ะ
ผมจมดินผมจมดินคุณผมจมดินช่วยด้วยช่วยด้วยคุณ
ดูดิ ทั้งที่ปิดไปแล้วอ่ะ
คุณ คุณ ผมจมดินผมจมดินผมจมดินช่วยด้วย
นี่ไปฟังเสียงมดแถวนี้ก็มดแถวนี้
จมดินเออจมดินผมจมดินจมดิน
โอ้ย
จมดิน
อยู่ได้แล้วนะ
จมดิน จมดิน คุณผมเหลือครึ่งตัวแล้ว
<laughs> ระบบโคตรนะฮะโอ้
ผมเหลือครึ่งตัวแล้ว เหลือครึ่งตัว
ยิ
อืม
ง
มาดูดิ
ถึงตัวเหรอ
ใช่ครึ่งตัวแล้ว
อ๋อไอเจียเอ้ย อืมอันนี้ลมดีมากเลยนะ
ว้าว
ข้างล่างมีปลาต้อนรับอยู่นะ อยากอยากเจอเพื่อนใหม่ไหม
เจอยากเจอสวรรค์ไหม
สวรรค์ผมเจอมานับร้อยแล้ว แค่วันนี้มันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ป้า
โอ้ย เออ เออเล่นแบบ speedrun